สำหรับประเทศไทยในระยะนี้ยังคงมีฝนตกต่อเนื่องทั่วทุกภูมิภาคนะคะที่ภาคเหนือเนี่ยต้องประกาศเตือนให้ระมัดระวังอันตรายจากน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากซึ่งฝนที่ตกหนักในเวลานี้ก็ทำให้เกิดปัญหาน้ำท่วมในหลายพื้นที่ค่ะ ที่จังหวัดลำปางมีน้ำป่าจากลำห้วยแม่ตาลไหลเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชนกว่า200หลังคาเรือนค่ะพื้นที่บ้านจำหมู่ที่6ตำบลปงยางคกอำเภอห้างฉัตรถนนหลายสายระหว่างห้างฉัตรกับเกาะคาก็มีน้ำท่วมสูงนะคะรถเล็กไม่สามารถสัญจรได้ นายย้ายฮาวคำฟูนายกเทศมนตรีตำบลปงยางคกระบุว่าได้เตือนให้ประชาชนเก็บทรัพย์สินขึ้นสู่ที่สูงในเวลานี้ได้ระดมเครื่องจักรเข้าไปนำเศษไม้ที่อุดอยู่ใต้สะพานออกเพื่อให้การระบายน้ำทำได้เร็วมากขึ้นค่ะ ที่พิษณุโลกน้ำจากอุทยานแห่งชาติทุ่งแสลงหลวงไหลผ่านคลองชมพูและคลองปลวกง่านท่วมบ้านเรือนประชาชนใน6ตำบลนะคะในเขตอำเภอเนินมะปรางชาวบ้านไม่สามารถที่จะเข้าออกได้ตามปกติแล้วนะคะต้องย้ายไปอาศัยที่วัดกันชั่วคราวส่วนโรงเรียนปิดเพื่อความปลอดภัยของเด็กๆค่ะ นายอำเภอเนินมะปรางระบุว่าได้เข้าไปสำรวจให้ความช่วยเหลือชาวบ้านนะคะโดยคาดว่าน้ำทั้งหมดจะไหลลงสู่พื้นที่อำเภอวังทองแล้วก็จะทำให้ระดับลดลงไปได้ในระดับหนึ่งค่ะ
ตอนเช้าเนี่ยน้ำขึ้นเกินจุดวิกฤตจุดวิกฤตเราอยู่ที่7เมตรแต่ละ เวลาตี 5วัดได้ 7.8 เมตรซึ่งเกินกว่าจุดวิกฤตที่เคยมีมานะครับ แล้วก็แต่ว่าช่วงประมาณ7โมงเช้าปริมาณน้ำได้ลดลงประมาณ20เซนนะครับก็เหลือประมาณ7เมตร60เซน ก็เนื่องจากว่าฝนก็หยุดตกแล้ว
ที่จังหวัดเชียงรายยังคงมีน้ำท่วมบริเวณถนนทางลอดใต้สะพานมิตรภาพไทยเมียนมาย่านชุมชนและบ้านเรือนประชาชนที่อยู่ติดกับริมแม่น้ำสายในอำเภอแม่สายค่ะเจ้าหน้าที่ต้องนำกระสอบทรายไปทำเป็นแนวกั้นริมแม่น้ำป้องกันไม่ให้น้ำทะลักเข้าสู่พื้นที่ชุมชน ส่วนบรรดาพ่อค้าแม่ค้าในตลาดสายลมจอยขนย้ายสินค้าและทรัพย์สินมีค่าบางส่วนก็เอาไปอยู่ในที่ปลอดภัยก่อนนะคะเนื่องจากมีน้ำท่วมมาตั้งแต่เมื่อวานนี้ เช่นเดียวกันกับที่จังหวัดอุตรดิตถ์จังหวัดตากค่ะมีน้ำป่าเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชนรวมไปถึงบริเวณพื้นผิวการจราจรนะคะเจ้าหน้าที่มาคอยอำนวยความสะดวกเพื่อป้องกันอุบัติเหตุค่ะคาดว่าถ้าระดับน้ำสูงมากไปกว่านี้จะต้องปิดการสัญจรค่ะ